สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับช่อง เสี่ยบิ๊กรถบ้านนะครับผม วันนี้เราผมมาพามาชม รถตัวเองนะครับผม นี่ครับ เป็น All New D-Max 1.9 นะครับผมปี 2017 นะครับตัวนี้ แปลงหน้ามานะครับ แปลงหน้าเป็นปี 2018 นะครับผม พาดูสวยๆกันเลยครับ นี่ครับผม ฝากระโปรงเป็น ฝากระโปรงของมอนซ่านะครับผม มอนซ่านะครับ ลาย F1 นะครับผม รถยังไม่ได้ล้างนะครับ <laughs> พอดีฝน ตกแทบทุกวันเลยครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมของปี 2018 คันนี้ ช่วงหน้ามีการทำอะไรบ้างเหรอครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลยนะครับ คันนี้ ผมแปลงหน้านะครับมีฝากระโปรง มีกระจังหน้า แล้วก็มีไฟนะครับผมแล้วก็มีกันชนนะครับ กันชนหน้าไฟตัดหมอกนะครับผม กันชนตัวนี้เป็นของตัวสูงนะครับผม เอาเปลใส่เป็นตัวเตี้ยนะครับ นี่ครับผม แล้วก็กระจกคราฟนะครับผม เป็นของมอนซ่าเหมือนกันครับผมแต่เป็นลายอะไรไม่จะเป็นลาย หนึ่งหรือเปล่าลายหนึ่งนะครับ ลายหนึ่งลายสองอะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ส่วนล้อนะครับผม ล้อผมเป็นของ RE 30นะครับผม เป็นงาน SPP นะครับผม งานไทยนะครับ ข้างหน้าเป็น9 ครึ่งนะครับ รัดยางของ Racing King นะครับผม Racing King 265 นะครับ ผมลองอะแดปเตอร์ด้วยนะครับผมข้างหน้าก็จะล้นประมาณนี้ข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ สายล้นนะครับผม นี่ครับล้อหลังครับ ล้อหลังก็เป็นยาง Racing King เหมือนกันนะครับผม เบอร์ยางเป็น315นะครับ นี่ครับผม เรื่องของทรงรถเหรอครับผม ทรงรถผมจัดทรงเนี่ยผมจัดมาทั้งหมด4รอบนะครับ ก็จะได้ทรงที่ชอบมานะครับผม ตอนนี้ ก็น่าจะเป็น ถ้าให้ผมบอกว่ากี่นิ้วผมจำไม่ได้นะครับผม แต่ข้างหน้าผมรู้สึกว่าน่าจะ 1.5 ครับ 1.5 ครับนิ้วครึ่ง แต่ข้างหลังนี่น่าจะประมาณสักผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณสัก5 นิ้วครึ่งหรือเปล่าครับผม ประมาณนี้ครับ ประมาณสัก3 นิ้วโสดนะครับผมข้างหลัง เนี่ยครับ3 นิ้วโสดนะครับผม3 นิ้วโสด มาดูข้างหลังบ้างครับ ข้างหลังผมก็เปลงกันนะผมไฟท้าย ไม่ใช่ว่าเปลงครับผมเขาเรียกว่าจับใส่เลยดีกว่า ข้างหลังจะเปลี่ยนไฟท้ายเป็นของตัวท็อปนะครับผม เป็น LED เหมือนกันนะผม สำหรับฝาท้ายผมก็เป็น งานหุ้มนะครับ ของ มอนซ่าเหมือนกันนะครับผม นี่ ของมอนซ่าลายบันกันนะผม เหมือนกันข้างหลังข้างหน้าเลย นี่ครับผม นี่ครับดูทรงรถกันครับผม นี่ วันนี้ลมแรงนะครับผมอยู่เต็นท์เรานะครับ โอ้โหลมค่อนข้างแรงเลยนะครับผมวันนี้ ใครสนใจรถมือสองสอบถามเราได้นะครับผม เต็นท์ตะกร้าเจริญยนต์นะครับผม โอ้ ลมแรงมากเลยพี่น้อง นี่ครับ กระท่อมน้อยคอยรักครับผม เรามาดูรถกันต่อนะครับผม ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีเหล็กค้ำด้วยนะครับ เป็นงาน iron bar นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ แต่เป็นงาน iron bar น่าจะเป็นปีเก่าแล้วครับผม กระบะไม่เคยล้างรถไม่เคยล้างนะ โอ้ยรถเป็นเดือนแล้วครับเนี่ยฝนตกแทบทุกวันครับดูครับมีป๋องเบียร์ด้วย นี่ครับเป็นงาน iron bar นะครับผมแต่เป็นงาน iron bar ตัวยุคแรกๆเลยนะครับ เป็นไดเงินนะครับ เนี่ย ผมใส่มาหลายปีนะครับ ประมาณ4 ปีได้อยู่ครับเนี่ยเหล็กค้ำเนี่ยสีไม่ซีดนะ สียังสวยอยู่พี่ ต่อไปเรามาดู ภายในกันบ้างนะพี่เนาะครับภายในนะครับผม ภายในก็ รถ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับผมภายในก็จะประมาณนี้นะครับผม มีเบาะเคอร์กี้ คู่หนึ่งนะครับผม แล้วก็มีหัวเกียร์ แล้วก็มีพวงมาลัยนะครับผม มีพวงมาลัยฝั่งนั้นก็จะมี วัดบูท แล้วก็วัดแรงดันนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็ดิฟฟี่นะครับ6 ตัว ประมาณนี้นะครับผมภายในรถผมไม่มีอะไรมากครับ นี่ครับ ถ้าอยากดูคันไหนก็ แสดงความคิดเห็นมาบอกได้นะครับผม เม้นมาบอกได้นะครับ คันนี้ของมีประมาณนี้นะครับผม รถใช้งานครับรถใช้งาน นี่ครับผม ส่วนของเต็นท์ดาวก็ หาไม่ยากนะครับผม หาไม่ยาก อยู่ติดถนนเลยนะครับผมสี่เลน ใหญ่เลยนะครับผมติดถนนสี่เลนใหญ่เลย ติดถนนสี่เลนประโคนชัยบ้านกรวดนะครับผม ครับเต็นท์เรา19เจริญยนต์นะครับผม ติดถนนใหญ่นะครับผมเนี่ย ถ้ามาจากประโคนชัยก็ ออกมาจากประโคนชัยประมาณสัก1 กิโลเมตรได้ครับ1 กิโลเมตร เต็นท์เราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผมมาจากประโคนชัยอยู่ซ้ายมือ ถ้ามาจากบ้านกรวดเต็นท์เราจะอยู่ขวามือนะครับผม ก่อนถึงประโคนชัยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา รีวิว4 ประตูคันนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับใครอยากดูคันนี้บ้างครับ เม้นมาบอกได้นะครับผม เต็นท์ดาวก็ค่อนข้างจะบรรยากาศดีเลยนะครับผม อันนี้เป็นสนามเปตองนะครับผม สนามเปตองด้วยเป็นทางรถด้วยนะครับผมตอนเย็นเราก็จะเล่นเปตองตรงนี้แหละ นี่ครับค่อนข้างจะร่มรื่นดีนะครับผม เย็นสบายดีครับผม เย็นสบายดีนะครับ รถเราก็มีหลายรุ่น หลายยี่ห้อนะครับผม หลายราคากันเลยทีเดียว สนใจรุ่นไหนสอบถามได้ครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม รีวิวรถ ของตัวเองนะครับผม รีวิวแบบผ่านๆไปก่อน ถ้าเจาะลึกๆจริงๆเดี๋ยวผมไปล้างมาให้สะอาดๆแล้วสวยๆก่อนครับผม ก็ยังมี ห้องเครื่องด้วยนะครับผม ห้องเครื่องผมก็ พอมีครับผม ก็เดี๋ยววันหลังผมจะมาเจาะลึกให้ดีกว่านี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ดูผ่านๆไปก่อน นี่ครับ สำหรับวันนี้ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่ครับชาว YouTube ครับผม สวัสดีครับ